ว่าผลจะออกมาเป็นแบบนี้
ครับก็ตามที่ถ่ายทอดสดเลยนะครับแล้วก็ตามคำวินิจฉัยเป็นไปตามที่เราได้ยื่นไปนะครับสืบเนื่องมาจากที่ผมเคยอภิปรายในสภางบวาระหนึ่งนะครับเรื่องการมีส่วนได้ส่วนเสียนะครับไปเกี่ยวข้องกับ งบประมาณนะครับในการแปรยตินะครับ ซึ่งขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 144 ตามที่ได้ยื่นคำร้องไปนะว่าสสเนี่ยไม่สามารถมีส่วนเกี่ยวข้องกับ การ แปรงบประมาณลงในเขตพื้นที่ตัวเองได้คือทางตรงหรือทางอ้อมนะครับซึ่งก็เป็นไปตาม ที่ได้เคยแถลงข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วครับ
แล้วตอนเนี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะมีการเลือกตั้งใหม่ภายใน 45 วัน
45 วันตามคำพิพากษาครับก็นับตั้งแต่วันที่1สิงหาคมภายใน45วันครับ
ตอนนี้ก็คือผลออกมาแล้วก็คือว่าทางด้านของคุณพิเชษฐ์นี่ก็คือหลุดตำแหน่ง
ครับ ครับ
และตอนนี้เราได้มองไหมคะว่าเราจะไปตรวจสอบในเรื่องการใช้งบของใครอีกบ้าง มีใครเข้าข่ายบ้างไหมครับ
อ๋อก็ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ ท่านรองประธานเชษฐ์ได้ดำริเอาไว้นะครับแล้วก็ ทางข้าราชการสภาเนี่ยก็คงลำบากใจนะครับที่จะทำแล้วมันสุ่มเสี่ยงต่อการขัดรัฐธรรมนูญนะครับ ก็ มันไม่ใช่รูทีนที่ ฝ่ายประจำทำปกตินะครับมันเป็นโครงการที่ มันมีความพิเศษนะครับแล้วก็ถ้าเผื่อติดตามการ พิจารณางบประมาณของปีนี้นะครับก็พบว่างบของสภาเนี่ย มีการถูกตัดไปในจำนวนน่าจะเป็นประวัติการนะ700 กว่าล้านนะครับในโครงการขนาดใหญ่มีทั้งตัดทั้งลดนะครับนี้ก็น่าจะเป็นหมุดหมายสำคัญนะครับตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญที่ ไม่อยากให้ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับฝ่ายที่ออกกติกาฝ่ายที่ตรวจสอบการใช้งบประมาณของฝ่ายบริหารเนี่ยมาเป็นซะเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าการทำงานของ ผมในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ก็สำลิดผลไประดับหนึ่งนะครับ เป็นการป้องกันในอนาคตด้วยนะครับว่าถ้าเกิด ใครอยากจะมา มีส่วนได้ส่วนเสียของงบประมาณวิ่งเต้นงบประมาณเนี่ยก็ต้องระวังมากๆนะครับ
นอกจากกรณีนี้แล้วคุณจะมีพบกรณีคนอื่นที่ใช้ลักษณะแบบนี้อีกบ้าง
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมตรวจสอบติดตามมาตั้งแต่ต้นนะครับเนื่องจากมันเกี่ยวข้องมันใกล้ตัวเรานะในฐานะเราเป็นผู้ใช้งานอาคารรัฐสภาแล้วก็เป็นผู้ที่ ใช้ องคาพยพทั้งหมดเนี่ยในการที่จะบริการประชาชนตอบโจทย์พี่น้องประชาชนแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนเนี่ยเราก็ต้องพึงระวังไว้นะครับ รวมถึงเรื่องการ ตรวจสอบงบประมาณอื่นๆด้วยนะครับที่มีการแปรเปลี่ยนนะครับคือขอไว้อีกอย่างหนึ่งแล้วมาทำอีกอย่างหนึ่งเยอะมากนะครับของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งก็ถูกระงับยับยั้งไว้หมดนะครับก็เป็นเรื่องที่ โชคดีนะครับที่ความเสียหายเนี่ยมันไม่ได้บานปลายไปมากกว่านี้ครับ
พอจะมีข้อมูลอื่นไหมครับ
ครับ
ว่ามีบุคคลอื่นที่อาจจะการกระทำในลักษณะแบบนี้
คือผู้ก็ในตามคำร้องเนี่ยก็จะเป็น ท่านรองประธานพิเชษฐ์เป็นหลักนะครับไม่ในคำร้องไม่ได้มีตัวบุคคลอื่นครับ ครับ
หวังให้คดีนี้เป็นบรรทัดฐานให้กับสสที่มีตำแหน่งทางการเมืองนะคะว่าเรื่องนี้จะต้องมีการตรวจสอบไม่ชอบ
ครับมันเป็น ผลประโยชน์ทับซ้อนมันเป็นขัดกันของผลประโยชน์นะคือเราต้องแยกผลประโยชน์สาธารณะกับผลประโยชน์ส่วนตัวนะครับการเอาเงินงบประมาณแผ่นดินซึ่งเป็นเงินจากภาษีของพี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยไปใช้ หรือมีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงหรือทางอ้อมก็แล้วแต่เนี่ยไปเกี่ยวข้องเนี่ยถือว่ามันแยกกันไม่ขาดระหว่างอันไหนเป็นเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวกับอันไหนเป็นผลประโยชน์ส่วนรวมคือของสาธารณะนะครับอันนี้ก็คงเป็นมาตรฐานให้สสอย่างผมหรือเพื่อนสมาชิกเนี่ยต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า มันก็เราเป็นฝ่ายตรวจสอบนะถ้าเผื่อเราจะไปอย่างที่ผมให้สัมภาษณ์หลายครั้งเราจะไป ตำหนิติเตียนไปตรวจสอบคนอื่นแล้วเราเป็นซะเองนะครับมันก็คง ไม่ได้นะครับแล้วเราก็เป็น ถือว่าเป็นเสาหลักหนึ่ง ใน3อำนาจ หลักฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติแล้วก็ฝ่ายตุลาการนะครับก็สำคัญมากๆครับที่เราต้องยืนหยัดหลักการตรงนี้ครับ
ผลการตัดสินครั้งนี้จะมีผลต่อเนื่องกับ
ก็มันก็ว่าไปตามตัวบทเลยครับมาตรา144ก็คือห้ามสมาชิกไปเกี่ยวข้อง ทางตรงหรือทางอ้อมเกี่ยวกับการ งบประมาณนะครับผมว่าก็มันตรงตัวตรงไปตรงมาอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าอาจจะก่อนหน้านี้ยังไม่เคยมีเคสแบบนี้หรือเคสตัดสินแบบนี้ครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีท่านสส
แล้วจะมีขุดอะไร
ครับ
สวัสดีครับ
เคสไหนไหมคะ
สวัสดีครับ <laughs>
แล้วจะมีขุดเคสไหน
อ๋อไม่ก็เอาตามนี้ก่อนวันนี้ก็เป็นผลประโยชน์ของพี่น้อง ประชาชนนะเป็นเงินภาษีซึ่งเราเห็นว่าใช้เยอะมากสภาแล้วมันเราอายแทนแล้วก็ข้าราชการรัฐสภาเขาลำบากใจนะครับอันนี้ก็ถือว่าเราก็ปกป้องตัวข้าราชการสภาเองด้วยแล้วก็เป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชนว่าประชาชนได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้การใช้งบประมาณอย่างสุรุ่ยสุร่ายนะครับมันไม่คุ้มค่ามันจะทำอะไรกันโหผมอายอ่ะคือแบบจะปรับปรุงห้องประชุมทีเป็นร้อยล้านคือเราจะมา enjoy แบบว่าเราจะใช้เงิน แบบโอ้โหแบบ คือไม่มีใครกล้าว่าเรานี่ใช่ไหมเมื่อก่อนก็แบบไม่มีใครว่านี่เป็นคนอนุมัติงบประมาณใครกล้ามาว่าเราอ่ะอันนี้เราก็ต้องแสดงให้เห็นว่าเราตัดแล้วเราก็ต้องเข้มงวดกับตัวเองเราต้องประหยัดใช้ให้คุ้มค่าถามถึงความจำเป็นจริงๆว่าเราจะทำนู่นทำนี่อะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยปีนี้ก็มีตัดหลายรายการก็ไปติดตามในการอภิปรายงบวาระ2นะครับทั้งสภาผู้แทนราษฎรเองก็ต้องประหยัดค่าไฟ
อืม
ค่าเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยข้อเสนอในเรื่องของการกินแบบกินหลายที่กินไปห้องใหญ่ก็มีกินมีกรรมาธิการก็กินอนุกรรมาธิการก็กินคือ คนเราจะกินได้สักเท่าไหร่อะครับถูกไหมมันก็ต้องช่วยกันประหยัดนะครับเราต้องเกรงใจในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ก็ยืนยันเนี่ยเป็นที่มาที่ผมมาทำเรื่องนี้เพราะว่าเห็นว่า มัน สุรุ่ยสุร่ายครับแล้วก็มันไม่คุ้มค่ากับ
ค่ะ
แล้วเราเป็นฝ่ายตรวจสอบแล้วเราไปทำซะเองเงี้ยมันเรารับไม่ได้ครับ ครับ
ที่ผ่านมาที่ได้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้มีการพูดคุยกับคุณพิเชษฐ์บ้างไหมคะ
คุณพิเชษไหมคะ
ว่าหลังจากนั้นก็คงไม่ได้เหมาะนะครับเมื่อตอนแรกก็หลังจากอภิปรายเสร็จก็จะไปเดินทัวร์อะไรกันผมก็ปฏิเสธเพราะว่าคือเราก็รู้อยู่แล้วสภามันเป็นยังไงนะครับไปติดตามในคลิปต่างๆได้นะครับในข่าวว่ามันใหญ่โตมโหฬารแล้วก็ยังใช้ประโยชน์อะไรไม่คุ้มค่าเลยครับ 400,000 กว่าตารางเมตรลงทุนไป 22,000 กว่าล้านผมว่าเราต้องโฟกัสในเรื่องของการบำรุงรักษามากกว่าที่จะไปสร้างใหม่ นะครับสร้างใหม่ก็มีแต่ค่าใช้จ่ายตามมาของเก่ายังปุปะเลยครับ ผมว่าน่าจะประหยัดดีกว่าครับเนี่ยเรื่องค่าแอร์ค่ากินค่าอะไรที่ประชาชนเขาจะมาคอรหาเราครับ ว่าทำไมโอ้โหเลือกคุณมาแล้วคุณเป็นซะเองนะครับ
แล้วจะมีต่อไปนี้จะมีการรื้อโครงการเก่าๆของนายพิเชษฐ์ไหมคะในรัฐสภาค่ะ
ก็ เราก็ต้องติดตามการใช้งบประมาณต่อไปนะว่ามันจะถูกขุดขึ้นมาหรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับมันสิ้นเปลืองนะครับแล้วก็มันไม่มีความจำเป็นที่ต้องไป ใช้เงินทำอะไรใหญ่โตนะครับก็มีหลายโครงการก็ถูกเบรกไปนะครับอย่างเข้าใจว่าบางอันมันผูกพันอย่างท่าเรือรัฐสภาผมก็ตั้งคำถามว่าจะมีท่าไปทำไมลงจอดเรือนะครับเดิมทีในคำขอแปลเพิ่มมานี่ยังกล้าขอเจ็ตสกีกล้าขอเรือตรวจการผมก็แซวเหมือนกันว่าจะเอาไว้หนีใครหรือจะเอาไว้ทำอะไรนะครับเยอะมากนะครับก็ปรับลดไป พอสมควรนะครับ แล้วก็ชะลอไปได้บางส่วนครับเรื่องที่จอดรถด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ